เราจะทำตามสัญญาก็คือวันเนี้ยเราจะพาไปดูรูปวาดที่เราวาดที่โรงเรียนกับที่บ้าน แล้วเราทำตุ๊กตากระดาษเองด้วยนะ ขอเปิดไฟก่อน ปุ๊บอันนี้ไม่ใช่ห้องใครนะห้องปู่ย่าเรา แป๊บหนึ่ง ขอตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน อุ้ย ตั้งแบบนี้ก็ได้อุ้ย อันนี้ก็เป็นรูปวาดที่เราวาดนะ เนี่ยที่เราวาดอะ เห็นไหมอะ ไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะให้ดู แบบนี้เลยนะ เราวาด แต่ยังวาดไม่เสร็จเลย นี่ไงที่เราวาด อันนี้ที่ลงที่บ้าน อันนี้ที่โรงเรียน ตลกมาก ทุกคนเห็นก็ต้องขำสิ แต่เราจะพาไปตัดกระดาษ นี่คือที่เราวาดแล้วก็ทำเอง อันนี้เพื่อนตัดให้แล้วก็เพื่อนก็วาด นี้เพื่อนวาดแล้วก็ตัด อันนี้เพื่อนวาดแต่เราตัด ประมาณนี้นะ บ๊ายบาย